สะสะ
眠気のピークにカフェイン投下。
สวัสดีคนมาทุกคนได้อยู่เลยนะครับในเกม Pokemon Brick Bronze Roblox Pokemon Brick Bronze นะใน part ที่เท่าไหร่วะสามสิบเอ็ด สามสิบสี่ สามสิบสี่ป่ะ นั่นแหละครับ เออก็ตอนนี้ยังไม่ได้ลอง Randomizer นะเอาไว้ที่หลักนะครับ ว่าตอนนี้อัปเดตใหม่ของภาคหลักมาแล้ว อันนี้คือผมมาจับมอนเว้ย ผมมาจับไอ้นี่ นี่ครับ อ่า จับไอ้ชื่ออะไรวะ มาแชมป์ชื่อไคลิกี้เออจำได้แล้ว ซึ่งมันต้องใช้ในเมืองต่อไปครับ ผมไปศึกษามาแล้ว คือตอนแรกผมรู้แล้วแหละ แต่คือเห็นคนเขาบั๊กไง บั๊กเข้าสฟิ <laughs> ทำไมลิ้นพันวะ บั๊กเข้าซาฟิเลนะ บั๊กเข้าซาฟิเล บั๊กเข้าซาฟารีโซนแล้วบั๊กครับ อืมนะครับ แล้วทำไมถึงพูด <laughs> พูดแม่งแบบเบลอนะครับ ซึ่งไอไอมาไคลิกี้เนี่ย มันมีท่าสเตงครับ ได้ตอนกาล่างนะครับ ซึ่งมันเอามาดึงดาบในซาฟารีโซนนะครับ ซึ่งจับได้แจ่มนะครับ แจ่มอยู่นะครับ อืม ดาบอะไรก็เดี๋ยวพอพาพาพาไปดูที่หลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในคลิปนี้แหละ ไม่รู้ได้พาไปดูหรือเปล่า เพราะว่าแม่งเดี๋ยวมันบั๊กออกมาแล้วลอยฟ้าเนี่ยนะครับ เออ ตอนนี้ผมแต่งตัวเป็นโจรสลัดนะครับ เออ เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนคืน พอดีว่าหมวกมันลดราคาครับ เออ มีคนชื่อเกสสามสามสามเฮ้ย มันมีจริงดิ อ๋อ ไม่ นี่มันตัวปลอม ตกใจหมด เดี๋ยวไปเอาม่อน ม่อนมาก่อนครับ ผมไปแลกกับลูโซมาเก็บ เก็บโปเกเด็กครับ เออ ไปแลกม่อนกับลูโซเก็บโปเกเด็กครับ อ่า กาเบียส ไอ้นี่ จาโรด้า ตัวอะไรวะ นิมเฟียป่ะ เฮ้ย อันนี้ก็ผิด นี่ นิมเฟียอยู่ไหนวะ นี่อ่ะ แล้วตัวอื่นนะแอปโซก็ใช้ใช่ไหมอืม แอปโซไว้ก่อนแล้วกันครับ เอ๊ะ เราเก็บนิมเฟียดีกว่าครับ คือตอนนี้ไม่ค่อยอยากใช้นิมเฟีย เพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมแลกเปลี่ยนมานะก็เลยแบบ เออ เดี๋ยว เอา เอาไว้ เอาไว้เก็บไว้แล้วกันนะครับ เราไปต่อเลยครับ มันมีทางให้ไปต่อแล้ว แอป แอปสอบโปเกมอนโปเกแฟน is training his Pikachu กำลังฝึกปิกาจูอยู่ เฮ้ย เมื่อกี้ข้างบนมันมี มีของอะ เฮ้ย ไปไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก็มีทางไปดิ ทางไหนวะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยไม่เห็นเลยเนี่ย ที เอ็ม เก้าสิบเอ็ดคืออะไรวะ ที เอ็ม นะครับ เก้าสิบเอ็ด Flash Cannon เอ้ย ในที่สุดถ้าแฟนแคนนอนก็มาทีนะครับยูริสตาร์เตอร์ดูคลิปนี้อยู่ไหมวะเนี่ย ไหนคุยดิ หรือมันมานานแล้วว่าเพิ่งเห็น โอเค นี่ใครอะผู้หญิง โอ้ยพอพอนี่เราเป็น pirate อยู่นะครับไม่ต้องกลัว I am the pirate มันจะมามามาเขียนอะไรเพื่ออะไรเนี่ยนะ เรามาถึงเดก้าบีชเลยครับ แล้วผู้หญิงคนตะกี้นี่ว่ะ อาจจะไม่ใช่เป็น skin เดียวกันเฉย เยสทางไปต่อ ผมอยากได้แมงดานะครับ เฮ้ย เทส ทำไม อ๋อมีคู่ สามีภรรยาแก่นะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคู่ คู่รัก อ่ะ เป็นแบบเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยสองคนเนี้ยนะครับ อ๋อเขาสามารถ ต้องไปหาจับคนเหรอ เขาบอกว่ามีมีคนคนหนึ่งนะครับที่ต้อง ที่เขาจะพาเราไปที่เกาะเซเซนได้นะครับ โอ้ยไม่ ไม่ได้มาหาซีฟู้ดเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มัน มันซีฟู้ดจริงเหรอมันจะปิ้งปลาปิ้งมากี่คาบกันเหรอ ชื่อเทสใช่ไหมอันนี้โปรเลตอริจัง จะไปเกาะนะ คุยกับผู้หญิงแล้วบอกว่าเองเนี่ย จะไปเซซินแลนด์ใช่ไหม ดูดู <laughs> มันโดนกันไปแล้ว อ๋อคนเขาออกจากที่นั่นกันหมดแล้ว รู้ไหม นี่พวกเธอไม่ได้สนใจพวกเธอไม่ได้ ซีเรียสเลยเหรอที่จะไปที่นั่นน่ะใช่เรามี เรามี mission นะเพราะว่าจะไปช่วยเพื่อนนะฮะอืม จะไปจัดการทีมอีคลีป นั่นแหละนะมันทำเรื่องชั่วร้ายอ่ะโดเรียกเราเป็นอันตราย ตลก Fishing Story what the fuck ไปเลยไปเลย ต้องไปหาคนคนหนึ่งเหรอมาขึ้นเรือ จะมีแผนใหม่แล้ว อ๋อเขาบอกว่าไอ้แบทให้ท่าเซิร์ชใช่ไหม เออก็ว่ายน้ำไปมึงเลย แล้วทำไมพวกมึงคิดได้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะให้เรา มันมัน <laughs> มันจะให้เราเอา มันจะให้เราเอากาไอเขาเรียกว่าอะไร ชื่อลืมชื่อกาแชมป์แหละ เอากาเบียสอะ <laughs> ตีตีแม่งเลยฉันคิดว่าแม่งใช้ได้แค่ทางสตั๊กเกิลนั่นแหละ เออ ไปแล้ว เฮ้ยเทสไปแล้ว โอ้โหซูมซูมไปไหนเฮ้ยเจ๊ก มาทำไม ไอจาเคไอจาขอบ แปลแบบงงๆหน่อยแต่คือยังไงวะเอาเป็นว่ามันก็ไปได้แล้วกัน นี่อะไรนี่ป่ะซาฟารีโซน เออ ซึ่งก็มีแค่นี้แหละครับนะเขาก็ปิดเขาก็ปิดไปแค่นั้นอะเออ เซิร์ฟได้นะครับเออเซิร์ฟไปเจออะไรวะ วันใหม่วันใหม่วันใหม่ วันใหม่แน่เลย นี่ข่าวเป็นฮาเอ้ยนี่มอนใหม่นะ กลับก่อนแล้วกัน เนี่ยอัปเดตมันแค่เนี้ยเออ what the fuck พอดีว่าช่วงนี้มันก็เมาทุกคลิปเลยเนาะ <laughs> ไม่มีคลิปไหนที่จะแปลไม่มั่ว เฮ้ยเดี๋ยวต้องมีสักมันมีหลาย part ที่ผมแปลไม่มั่ว คลิปนี้พี่ เมาเมาหน่อย กะจะมาลุยซาฟารีโซน รู้สึกไม่มีอะไรมากมายนะ เราเอ้ยตรงผู้หญิงคนนั้นมันมันดูแปลกๆมันยืนอยู่คนเดียว มันมีแต่ full of criminal ก็คือมีแต่แบบ พวกชั่วร้าย ทารุณกรรม นี่คือ Safari Zone นะครับ เดี๋ยวก่อนผมขอไปดูก่อนว่าตรงป่านี้มันจะมีอะไรบ้างใน Google นะครับโอเคผมไป Google มาแล้วรู้สึกตัวนี้จะมีแมนไทกับ ปลา นะครับปลา ที่การล่ำปลาหมึกได้โอเคเราเข้า Safari Zone ด้วยเขาบอกมันจะมีบั๊กนะ แต่คลิปกี่นาทีเองเนี่ยสิบนาทีเยอะเยอะอยู่ กับการแปลมั่วนะครับ เอาเป็นว่ามันขึ้นเรือไปกันไปได้นั่นแหละ คุยยาวๆเออได้ครับห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวคือตังค์ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีตังค์แล้วเอาหินไปเอาเอาตังค์มาซื้อหินเมกาหมดนะครับ โรเรียซาฟารีโซน ซาฟารีโซนโซนซาฟารี ซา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 ฟารี ซาซาฟารี เออแล้วมันชื่อว่าโรเรียซาฟารีโซนแล้วมันจะเจออย่างอื่นเอ้ยอาจจะมีอย่างอื่นซาฟารีโซนก็ได้ครับ ไม่อะมีอยู่ยี่สิบลูกเองโคตรโคตรต่ำต้อยอะสปินด้าละ เดี๋ยวก็หนีเราไปหาเอ้ยนี่อะไรเบอร์รี่ โอ้ได้แรดเบอร์รี่เฮ้ยมีเบอร์รี่ด้วย ไปดึงดาบก่อนครับ แต่ดึงดาบผมก็จะจะจะไม่นับหรอกนะ ไหนก็ดาบ ยังไม่ยังไม่หามอนแลนมอนแถวนี้รู้สึกว่าจะมีอะไรบ้างวะ อ่ะลองดู เฟอร์เฟกเอ้ยตัวนี้อยากได้อยากได้อยากได้เอามา เอามาเก็บไว้ในคอลเลกชันเนี่ย เอ้า เอ้ยดื้อดื้อดื้อ ในนี้ผมอยากได้หมีกอดมากสุดเลยครับเพราะว่า มันดูดี เออ นะครับแต่ว่าได้มาแล้วหมีกอดอะนะครับ ได้มาได้ไงก็ไม่บอกเลย โอ้ย ทำไมมันจับยากจังวะ เฮ้ย เบอร์รี่เออเรามีแรดเบอร์รี่ อ๋อนี่มันโปเกมอนโกนี่หว่าโอ้โหดูปลาให้โคตรเถื่อนเลย เออแดกไป โคตรเถื่อน โปเกมอนโกชัดๆจับมาซะ โอ้โหไอ้นี่ ดื้อดื้อแหละดื้อแหละ ดื้ออีกดื้ออีก ไอ้นี่ดื้อไอ้นี่ดื้อ โอ้โหดื้อดื้อเกินไปละ เชี่ยมันดื้อจังวะ โอ้โหแม่งกว่าจะได้ ชิโคตรดื้ออะ ไม่ตั้งไม่ตั้ง ชิโคตรดื้อครับ ดื้อโคตร เจอตัวอะไรอีก ไลฮอนไม่เอาครับไลฮอน ได้ข่าวมีไลฮอนสีชมพูด้วยนะ ในเนี้ยนะครับ The Pink Rhyhorn ถ้าเจอเดี๋ยวก็จับไว้นะครับโอ้โหตัวนี้ยาด้วย อันนี้คือไอตัวคาเมเลออน โอ้ยเจอบ่อยจังวะ เพอร์เฟกต์ ไปไกลเลยจับยาก เฮ้ยมีคนอยู่ด้วย ตรงนู้นตรงนู้น เฮ้ยนี่ไงมีม้าเจนใหม่ด้วยครับเฮ้ยจับไว้หน่อยแล้วกัน เฮ้ยโหไม่ไม่ดื้อดึงเหมือน ไม่ดื้อดึงเหมือนไอ้เฟอร์เฟกตัวตะกี้เลยวะ ไม่ไม่ไม่ตั้งครับ มันเราเยอะมากแล้วนะ ผมยัง โอ้อะไรวะเนี่ย เคลิออนอีกแล้ว ไม่เอา โอเค ฮัลโหลเอ้ยนี่ไง เอช เอ็ม เอช เอ็ม ที เอ็ม ที เอ็ม ไม่ใช่ เอช เอ็ม ที เอ็ม อะไรเอ่ย ที เอ็ม เก้าห้าคืออะไรวะ เออ เราเซฟไว้หน่อยครับ จะกดผิดอะไรน่ะ โปเกตโปเกเด็กวัด แบ็ก ที เอ็ม เก้าห้า จะนอลไม่ได้ดีอะไรมากมาย ไม่ได้ดีเลยมากกว่า เฮ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่ วีแปรเบอร์รี่ นี่อะไรถ้ำเหรอ มันขึ้นช้าปกติปะ เราอยู่ชั้นบนแล้วครับ โอ้ตรงนั้นมี พี ที เอ็ม ครับ ต้องไปทำทางนู้น โอเคได้ได้ได้ โอ้ต้องต้องเลี้ยวเข้าไอ้ตอไม้นี่ ไป เฮ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่ พีนับเบอร์รี่ ตรงนี้ ตรงต้นไม้น่าจะมีโปเกมอนมั้ง ลิฟสโตนโอดี เสียห้าร้อยมาเก็บของครับ อุ้ย เฮ้ย ตกใจ โอเค อุ้ย มันขึ้นแล้วมันช้าวะ ไปไป go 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 เข็มสี่เก้าคืออะไรวะ Echo Voice มีนี่มีอะไรขอสักตัว มัดเบย์โอเค ไม่เอา เรามีตัวแล้วนะครับ เอาไปฟักไข่ที่หลัง เรามีดิโต้นะครับ เออ ที่นี่มีอะไร ดอกไม้เนี่ยมีไหม เจอด้วย ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห รู้สึกเราจะมาผิดทางนะ ด่าไม่อยู่ทางนี้เนี่ย แหม โคตร โคตรแย่ มาทำไมก็ไม่รู้ Go back now วิ่งขึ้นมันเร็วแบบ ไอ้นี่กับขี่กล้วยขึ้น เดินกลับเลยเนี่ย โคตร โคตรแย่ ฉีดรีเฟลเนี่ย <laughs> ฉีดรีเฟลใน Safari Zone ได้ไหมเนี่ย อุ้ย เจออีกละ เจอโคตรง่าย ตึงตึงปึ๊บ อ่า ทันว่ะ ลงปุ๊บเจอเลย เฮ้ย ไอตัวนี้ เฮ้ย ต้องจับครับ ไอ้นี่ เพื่อนพ้องเราในภาคไอ้นี่ ภาคไรดอมไบเซอร์ครับ พวกพ้อง พวกพ้อง โอ้โห ทีเดียวได้เลย สมแล้วที่เป็นพวกพ้องเราครับ เฮ้ย ต้องตั้งชื่อด้วย มาเป็นพวกพ้องเรา ตั้งชื่อว่า เฟอร์รอส อ่า เฮ้ย พวกพ้องเว้ย เป็นเพื่อนเราใน เป็นตัวหลักเราใน Randomizer นะครับ เจอกันละ เชียวลอส เฮ้ย ตัวนี้ก็อยากได้ จับให้หมดเลย จับมันทุกตัวเลย เฮ้ย ดี เก็บไว้นะครับ ร่างสีฟ้าด้วยนะครับ เจออะไรอีก ไม่เอาแล้วมีแล้ว โอเคได้สักที กว่าจะได้หลุดพ้น โอ้โห โอ้โหเจอเลย มีแล้ว โอ้เจออีกแล้ว ไลฮอนไม่เอาจะเอาสีชมพูอ่ะ สีชมพูฟักไข่ได้ไหม ถ้าฟักได้ก็น่าเอามาเล่นอยู่ มันชมพูแป้นดี โอเคครับ แล้วเราไปดึงดาบตรงไหนวะนะ I wanna be to ดึงอะดาบ ร้อนร้อนเพื่อนไอ้ดาบดึงดึงดึงดาบ ข้างบนนี้แน่เลย เออทำไมทางนี้มันมันไม่ไม่ช้าเอาช้า โอ้ไม่ช้าไม่ช้าเลย I wanna be to ดึงอะดาบเฮ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่ อันนี้คือนานนาแนปเบอร์รี่นะ แต่ถ้าเบอร์รี่มันน่าจะมีผลต่อโปเกมอนแต่ละชนิดป่ะ เฮ้ยนี่ไงดาบครับโอ้โหอยู่โคตรใกล้ save ก่อน save ก่อน ไอโปเกมอนที่มันยืนให้จับเงี้ยมันต้องรีไอวีครับเออ มันรีได้ก็ต้องรีเว้ยเอาหกไอวีไปเลย นี่ครับพอเรามีอ๋อดึงได้เลย นี่ไงเป็นดาบนะดาบในตำนาน เออที่แรงมันตีแรง สีสันแม่งลายตามากเอาถ้ามังกรตีมจะตายเนี่ยไม่น่านะ โอ้โหเบา ปกติเอ้ยจริงๆคือผมต้องเว้นแค่เว้นช่องว่างไว้ตัวหนึ่งเลย slash กี่ครับเราก็เอาซอฟรีบอลก็ได้ เออจับเป็นซอฟรีบอลแม่งเลย บอลสีสวยดีครับ ตั้งชื่อว่า X Cali บู อ่ะ Excalibur อ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปดูที่ที่อื่นกันนะครับ เอ้ยตรงนี้มีของยังไม่เก็บยังไม่เก็บอยู่เพราะเดี๋ยวเราต้อง re-save นะ ชี้ดูสิ นี่ไง Ras เฮ้ย Defense โคตร Attack สามเอ็ดนะก็ดีอ่ะ แต่มันน่าจะฟักไม่ได้ปะวะ มาเรารีเกม นี่แหละครับ วิธีการรีเกม จริงๆนะ ผมว่าถ้าได้นิสัยดีก็เราก็เอา bottle cap มายัดได้เนาะ แต่ถ้าเกิดคุณว่างจริงๆ ก็เอาแม่งทั้งนิสัยดีทั้ง ไอ วี ดีไปเลยนะครับ จริงๆผมว่าผมแนะนำให้เอาตัว Synchronize มาดีกว่านะ ถ้าเกิดเราตั้งใจจะเล่นจริง Synchronize เป็นนิสัยแบบนิสัย Adamant ในนี้นะครับ เออ มันจะได้แบบดีนะครับ ดีต่อใจนะครับ เพราะว่ามันจะได้สุ่มง่ายๆ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีตัว Synchronize สักตัวมีแต่ Brave อะเออ โอเคครับ เดี๋ยวผมไป อาร์ ที ดี แบบไปเราไปที่ Trade Resort ก่อนนะครับ เพื่อที่ไปเปลี่ยนให้มอนมันเหลืออีกหนึ่งตัว แล้วเดี๋ยวผมจะเอารันโทสไว้เลยครับ ผมมีรันโทสอยู่ตัวหนึ่งครับ มันเป็นตัวที่มีนิสัย Brave นะครับ ซึ่งก็ได้อยู่ครับว่า speed มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ไอตัวเนี้ยนะครับ นี่ speed หกสิบนะครับ อืม ก็หกสิบเหมือนเดิม เราเอา Brave ดีกว่า เพราะมันเพิ่ม Attack นะครับ เพราะยังไงเราก็มั่นใจอยู่แล้วไม่ต้องช้ากว่าตัวอื่นนะครับ อ่า ตัวอะไรแทนตัวอะไรดีวะ ต้องแทนสองตัวเลยนี่ นี่แล้วกันจาโรด้า นี่ไปบิน แล้วก็อันนี้ออกด้วย โอเค save ก่อน โอเค เอาใหม่ มาเดเตไม่รู้จะได้ Brave หรือเปล่านะ เฮ้ย มันขึ้นว่าเราจับแล้วอ่ะ อ๋อ เพราะมันเราเคยจับตัวร่างธรรมดามันไปอ่ะ เออ โอ้ยเลยแคทสนี้เหรอ โอเคคีนี่ขนาดติดคีอันเนี้ย จับไปเลยครับดูเอลช็อป อู้มันมีละเอียด เฮ้ยท่าดีนะนาย เออติคินี่แหละ อีกรอบหนึ่งแล้วจับดีกว่า ตัวนี้ผมกะไปเล่นจริงจังนะไอตัว ฮอนเนตนี่ครับ โอ้ไรเทเลต ก็ไม่ได้ดี ไปเลยครับ ซาฟารีบอลอุ้ยติ๊กหนึ่ง ต้องได้นะครับมีหนึ่งติ๊กอ่านี่ไง ตั้งชื่อมันเลยครับตั้งชื่อว่า X Cali Boo มาครับ ซันโทสเวลสิบแล้วนะครับเอามาทำไมวะ โอเคนิสัยต้องเบลฟนะ เอ้า อดาเมนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยอันนี้แหละนิสัยโอเคครับตอนในที่สุดเราก็ได้เอ็กคาลิบลูมาได้แล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่คิดว่าได้อยู่ speed ศูนย์ก็ไม่เป็นไร เอาไปดิ speed ศูนย์ก็ศูนย์ดิเออ เดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่มีมัน อดาเมนอะไรนี้นิสัยอยู่ดี เอาเอาไว้แล้ว ไอวีก็จับว่าแจ่มอยู่นะครับได้อยู่ ไหนดูใหม่ดิ เอช พี น้อยไปหน่อยแต่ มันเล่น เอช พี แท็กได้นี่ใช่ป่ะ เออเล่น เอช พี แท็กได้ครับแต่เล่นแต่เรามันนิสัยอดาเมนไง แถมถ้า ไอ พี แท็กก็น้อยนะครับ เล่นแท็กเลยนะครับยี่สิบเอ็ดก็เยอะอยู่ส่วนชื่อเดฟอะไรนี้ก็เยอะนะ เอช พี ก็ไม่ได้น้อยนี่ก็ไม่ได้อะไรนะ เฮ้ยเล่นได้ว่ะนิสัยกับอดาเมนนะครับเออก็ถือว่าเอามาแอคแท็กอะซีเคทซอสไงครับ แจ่มอยู่ มาครับ คิดว่าวันนี้ผมจะจบไปด้วยการลอยอยู่บนฟ้าหรือเปล่า นี่กลัวจริงจังกลัวว่าจะลอยฟ้า อ้าวไม่ลอย save save โอเคครับ อู้ไม่ลอย เขาแก้ bug จังวะเนี่ยไม่เป็นไร โอเคแค่สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วผมได้ทุกอย่างที่ผมต้องการมาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า ไอ้ ดาบอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้นะ โอเคบายแจ้อีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับน่าจะเป็น <laughs> หวังว่าจะเป็นเมืองต่อไปนะวอลเคเนียนนี่ก็ปีหน้าแล้วกันนะ เนี่ยมันใกล้จะปีหน้า
ดาบเทวดา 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 ดาบชี้ชะตาชี้ความเป็นธรรม